สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับวันนี้จะพามาทำสวิงอาร์มรถพ่วงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ หัวโช้คนะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเศษสี่หุนหกหุนนะครับเศษที่เราเหลือจากรถพ่วงนะครับผม มาเรามาประกอบกันเลยครับ เป็นเศษท่อหกหุนนะครับที่เราตัดตัวทำโครงข้างหลังนะครับมันเหลือก็เอามาทำเป็นสวิงอาร์มได้นะครับ หกหุนตัวนี้ผมจะใช้อยู่ที่สามมิลนะครับผมเป็นประปาค่าน้ำเงินนะครับ ความยาวผมจะเอาที่สี่สิบสองนะครับ center รูเข้ามาสองเซนครับผม นะแล้วเราก็มาตีหัวให้แบนอย่างนี้นะครับ ตีหัวให้แบนความหนาก็โอเคนะ ก็จะกลายเป็นห้าหกมิลเลย หนาเข้ามาสองเซนก็เหลือ center มันสี่สี่เซนส่วนในตัวบูชด้านหน้านะครับ ผมจะใช้เศษท่อเหมือนเดิมครับผมเศษท่อแต่ผมจะใช้หน้าแปลนตัวเนี้ยเป็นเหล็ก flat bar ตัวเนี้ยเหล็กเส้น หนาสักสี่มิลหกมิลก็ได้ครับแล้วมาเจาะรู สิบสองจุดห้า มิลครับให้มันได้รูเพลาพอดีแล้ว แล้วเราก็จะมาแปะประมาณนี้ครับ แปะหัวท้ายนะครับผม มาแล้วมาเจาะรูตรงนี้ก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวด้านตัวโครงมันนะครับผม รูสิบสองมิล เอาแกนล้อหลังเวฟพอดีครับผม แต่ผมก็จะมาบากแบบนี้ครับ บากเพื่อจะใส่ไอ้ตัวตัวเพลาหน้านะครับผมเพลาหน้าก็อย่างที่ว่าครับแกะเจาะ ใช้แผ่นเพจแบบนี้เจาะแล้วก็แปะหัวแปะท้ายครับผม โอเคเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ผมทำเป็นจิกนะครับผม มันก็จะมาชนประมาณนี้ครับ นี่ก็ตัวครอบล็อกด้านหลังครับผม แล้วก็มีหูตัวนี้ใส่โช้คนะครับผมเตรียมไว้ อ่ะเรามาประกอบกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวิงอาร์มครับผม ตัวตัวบูชด้านหน้าครับผม ผมจะใช้เป็นเพลาแกนล้อเหมือนกันนะครับรูเดียวกันเลยครับผม สิบสองมิลนะครับผม สิบสองมิลเลยเนี่ยครับ เพลาตัวนี้ใช้ สองฝั่งได้เลยครับ อ่าโอเคนะครับผม ตรงนี้ถ้ายาวเราก็ตัดนะครับ ตัดแล้วทำเป็นเดือยแล้วก็หันหนึ่งฝั่งหนึ่งได้นะครับ นะครับ สวยนะครับ ส่วนตัวหูเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับผม จะจะโชคจะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะ ที่ตรงนี้ทำไว้มันก็สามารถค้ำตรงนี้ได้กันบิดได้ สามารถเสริมได้หมดทุกอย่างนะครับผม ผมทำเผื่อไว้ให้ทำเผื่อไว้เลยนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับตรงนี้ก็ใช้เป็นเศษหกหุนนะครับ เราไม่ต้องทิ้งใช้เศษหกหุนแล้วมาตีสี่สิบสองนะครับตอนนี้ก็เป็นเศษสี่หุนนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาประกอบนะครับผม พาประกอบซุ้มล้อเลย นี่ทำสวิงอาร์มไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ